สวัสดีครับร้านมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาปิดการขาย หางหางเทรลเลอร์นะครับ ก็เรียกภาษาอีสานว่าหางปลานะครับ หางปลาขึ้นรถเกี่ยวข้าวนะครับผม ก็คือ จะเอาไปลงที่อู่ช่างเตี้ยจังหวัดนครปฐมเนี่ยเนาะ <laughs> นี่ครับหน้าตาที่คนมาซื้อ <laughs> พี่คนนี้เป็นคนจังหวัดมหาสารคามนะครับ จะเอาไปลงอ่า เอฟ ซี
ซีครับผม
เอฟ ซี เอฟ ซี ครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม นี่นะครับรถคันที่มาเอาก็เป็นรถ อีซูซูช่วงยาวนะครับช่วงยาวพิเศษก็คือเปิดข้างได้นะครับผม ใส่ได้นะครับใส่ได้ก็คือเราวางใส่เลย โอ้กัดโบธรรมดาได้ไปนครปฐมนี่เนาะ จ้างจ้างเพิ่นบอกขึ้นรถเจ้าของ
จากรถวันเดียวกันครับ
เอารถบ้านเดียวกันเพิ่นเอาจักบาทครับ
เอาแปดพัน
เพิ่นเอาแปดพันไปนครปฐม กันน้ำมันไปกลับกับสี่พันก็ได้ด้วยเนาะ
เนี่ยใช่ครับ
ก็ เออ หันแม่น หันแม่นกันเองบ่ได้ด้วยนี่
ว้าอันนี้กันเองกันเอง
หันแม่นผม หันแม่นผมนี่ต่ำก็มือหาผมไปด้วย แม่นว่า
กันเองเพียงแล้ว
เอออ่ะมาดูครับบรรยากาศเราจะยกนะครับคือเราใช้รถ แบ็คโฮยกนะครับผม โอ้คือว่าแบบภาษาสากลทว่าแบ็คโฮ <laughs> ภาษาสากลคือแบ็คโฮเลย <laughs> แต่ว่าภาษาอีสานบ้านเขาเขาเอิ้นแมคโคร นะครับผมรถคันนี้จะบรรทุกไปนครปฐมครับ นะครับหางปลา เขา โซ่เน่าเขาเด้ โซ่เน่าเขาไหม ไปหาเบิ่งรถโซ่เน่าเขาสองเซนมันจะซื้อมาไหม
โอ้ย
เออเบิ่งโซ่เน่า โซ่เน่าเขาจะใส่สวย อ่ะโซ่เน่ามาเลยลูก โซ่โซ่เซนนั้นว่าต้องใส่ น้อยเกินไปบ่พัน เอาเอาโซ่เน่าไว้ลูก เอาโซ่เส้นนี้ใหญ่ๆมา ขวาใส่ใส่มือเลย ใส่ เออขวาใส่หันแล้วเพราะว่าหัน หันมันขวาใส่เขียวมันขับมาเสียใจโซเฟอร์กับญาติมันปล่อยลงกันนะ <laughs> ไม่ว่านะสิปล่อยเขียวลงแหหางปลาลุดนะ จังมาลุ่นทุนลุ่นจังมาลุ่นไปพร้อมกันครับผมว่ารถไมคโครสิยกหางตัวนี้ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ละเด้อ
โอ้ยมันบ่ขึ้นก็ไปตัด
บ้า
งุ้ยนี่
เฮ้ยลังเทียบ่ขึ้นเด้
เออ นี่มีเรื่องตั้มกะติถึงสามตันเนาะ
เอาอันนั้นก็ได้ เอาพวกนี้ไป
ตันกลัวนี่ล่ะ พ่อสองตันวะเนี่ย เดี๋ยวพ่อสองตันวะเนี่ย หัว ตันกลัวหัวหันสองตันสร้างเล็กมันก็ได้สี่หมื่นนั่นเลย <laughs> ขายซ้ำๆเศษเล็กดิ
มันจะนักห่างนี่นี่ นักห่างนี่
แต่ช่างกิโลก็ได้ได้สี่หมื่นเลย
ประเทศยังนี่
เดี๋ยวทาโซทาโซกัน อ้าวลองดูนะครับว่าจะยกขึ้นหรือเปล่านะครับสำหรับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่รุ่นสามตัวนี้นะครับผม อ่าสียกหางตัวนี้ขึ้นว่าน้ำหนักก็ ก็ตีคร่าวๆก็จะประมาณเอาตันกว่านะครับตันไปไม่เกินสองตันนะครับประมาณนี้ โอ้ขึ้นว่า โอ้มันมันมันหนักดัก เดี๋ยวบ่เกินบ่เกินว่างไหมว่างไหม ขยับมาข้างหลังอีกได้บ่ โอเควางใหม่นะครับยกขึ้นนะครับขึ้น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  เพราะว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้เร่งเครื่องยนต์เลย บ่หอดสองหรอก <laughs> ถ้าสองตันมันอยากอื้อยังไงล่ะ ต้องขยับโซ่ใหม่นะครับเพราะว่า ขึ้นเมื่อกี้มันไม่มันไม่เก่งนะครับมันไม่เก่ง มันหนักด้านหลังนะครับ เขาเขายกนะเขาเอาหัวเน่าออกได้ป่าวะ ดันดันรถหนาเน่าออก
ตีนดูไรเถอะมึงเชื่อใจมึงเนี่ย
<laughs> ว่ามันมันดันออกไปทั้งหุ่นได้ป่ะมันฆ่ารถเขาป่ะ
กูเอาใส่สองอันเลยเนี่ย กูใส่สองอันนี่หรอ ไม่ใส่สองอัน
กี่น้อยกี่น้อยถ้าถ้าถ้ายกหางขึ้นแล้วลากลากอันนี้ออกได้ป่ะ เออพวกรีบลากนาออกเลย โอ้มันก็หนักหนาแล้ววะเนี่ย หนักหนาด้วยเนี่ย เอาคมหางคมหางซอย ยกเลยยกเลยเออ เออ
ยังวันมาพี่เด้อวันที่วันวันมาพี่ตะก้อน ไอ้หมูดันรถคันนั้นนี้รถวันมา หมุนตัวสลิงตัวพี่ สลิงตัวเออเดี๋ยวขึ้นสูงไหลเบิ้งผู้ยกผู้ดึงไว้น้ำ
ฟิลิปจะไปใกล้แล้วนะเออ
นี่ยกสูงไหล
<laughs> ว่างก่อนกันเออ ฟิลิปปล่อยหน่อย ได้โยกขึ้นท่านี่แหละเออปล่อยเลยเออ บัดที่นี่ผู้ผมฉีดให้ให้ให้เจ้าเดินมาไปจังถอยของพี่เด้อถอยของมานี่ แมนนะ อ่า ถอยถอยอย่างเอียงของมานี่เด้อ ไอ้ เฉียงเฉียงข้างรถมาโค้งมองเก้าหน้าเง่านี่ละเออ แมคโครก็ขายนะครับแมคโครผมขายอยู่สองแสนหกหมื่นบาทนะครับแมคโครเป็นแมคโครร้อยยี่ รุ่นสามนะครับตัวเดินเปลี่ยนเป็นรุ่นห้าแล้วนะครับผมสภาพพร้อมใช้งาน โซ่สวยใบแท็กสวยนะครับ เครื่องนิ่มดีนะครับผม จีน้อยมักกอไทย
ผู้ยังไงขึ้นง่อยดากเนี่ย
จับกล้องไงวะ <laughs> บักสวยว่าสวย
เนี่ยคนที่ถึง
สวยมักกอไทยสวย อย่าไปอยู่ใกล้หลายถ้าโซขาดอันเตี้ยๆนี้ให้บักสวยมา เอ้ย สวยสวยไม่อยู่ไทยเลย
บอกมันเห็นว่ามันไปทางขุนมาพี่
สวยไม่อยู่ไทย ผู้ใหญ่ๆอยู่ไทยลูกเออ กี่น้อยกี่น้อยออกอย่าไปหอยเทียมันขาดลงมา
พี่นะพี่แค่มึงเนี่ย
ฮะ
รีบหอยนาวะ รีบหอยเอาพวกรีบหอยเอา เดี๋ยวเดี๋ยวพวกรีบหอยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิใส่ฟอกลิฟยกซอยก็ได้ เออโอเควางวางวางเดี๋ยวเราเราจะใช้โฟกลิฟต์ช่วย เดี๋ยววางก่อนโฟกลิฟต์ยกหนาช่วย เออยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย ฟิลิปจะเข้าใกล้ถอยลูก ยกขึ้นอีกเดี๋ยวยกขึ้นอีก ยกขึ้นอีก อ่ะหก เออหกล้อถอยหัก วันไปวันไปวันไป เออไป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 เลยไปเลย โอ้ยยันยัน บ่เฮ้ย ถอยเลยถอยถอยถอย หักขวาขวาขวา ขวามาเลยขวามาเลย ขวามาขวามาขวามา เดินยืดข้อมาได้ปะ เออถอยไปถอยไป เออ เอาเขามาชนเลยเขามาชนเลยสิเด้อ เออ โอ้มันฆ่าขามันฆ่าขา มันฆ่าขา ปลดปลดปลดขาออกได้ปะ เฮ้าเฮ้าปลดฝาท้ายลงได้ปะ โอ้ฝาท้ายปลดบ่ได้ บ่บ่ว่าตัวนี้ถอดออกได้ปะนี่โอ้ได้อยู่นี่งัดงัดงัดตะปูออกถอดสลักออกเลย เออ เอาขวานมาขวานมาเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ซื่อๆมันไหลบ่ ห้วยบ่ตะไนเถอะ
เอาขาใต้ย้อนลงตะกอนหน้าจังยกขึ้นไหม
บ่มันยกขึ้นมาได้เด้อ
ฮะ
มัน ถอดออกเลยง่ายกว่า
บ่ถอดอยู่พวกไหมย้อนฝาไทยลงเขาจังเอาฝาไทยขึ้นไหม
บ่เอาขึ้นมันขึ้นยากขึ้นยากมันมันมีตัวห้อง
ไปมู่เข้าไปทุก
บ่มันสิดึงออกมาบ่ได้เกิดฝาท้ายมันจน
อันนี้จะเอารถยกขึ้นไหมตัวมันจะคนไหล
เดี๋ยวเอาดีออกก็ได้แล้ว
ของรถมันก่อไว้อยู่ไหมกะว่าให้มันลงข้างนี่ไว้บัดย่ำมันยกขึ้นไหมตัว
เออได้คือกัน
ยอดลงดาดคน ไงกว่า
เอาปิดปิดดักเข้าไปได้ปะ ย้อนฝาท้ายได้ปะ
ยอดลงดาดก่อนย่ำก็จะเอาพวกนี้ ไม่โค้ยกขึ้นเขาจังอยู่ของไม่
อันยูเล็กเข้าไป
รถไม่โค้
รถประโคมเออเอาว่าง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 
วางลง
ตั้งลำดีๆเลย เออเอาอีก
ถอดใส่ว่าที่นี่ง่ายก็กันว่าถอด
เก่งขนาดเตี้ยเนาะ
พ่อพ่อถอดว่าที่นี่ง่ายก็กันว่า บ่ต้องย่านว่ามันไหลว่าที่นี่
เบอร์
เห็นบ่เนาะ
เรียบร้อยดีนะครับไม่มีปัญหานะครับยกสบายเลยนะครับผม ยกสบาย แมคโครเราซื้อมาขายนะครับแมคโคร ได้ได้ได้อย่ามาทางนี้วะ เดี๋ยวจะเอาแมคโครตูดมาได้วะ เนี่ยก้อนนี่ ก้อก้อนนี่จะดึงขึ้นมาจังหน่อยแม่นบ่เออ เดี๋ยวถอดขาออกก่อน มันไหล หันหันหันมองนี่โคต้องโฟกลิฟสองคันเลยด้วยเนี่ยส่วนซ้ายส่วนขวา ปลายทางจังหวัดนครปฐมอู่ช่างเตี้ยนะครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับเด้อ ก็ขอขอบคุณ อีกทีหนึ่งนะครับผมที่อุดหนุนหางเทรลเลอร์นะครับผม ครับเดินทางปลอดภัยนะครับเด้อ ถึงจังหวัดนครปฐมอย่างปลอดภัยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ